มื้อนี้สิพาพี่น้องมารู้จักกับวัดพระธาตุหนองบัว หนึ่งในวัดที่มีชื่อเสียงในด้านความงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นประดิษฐานยังองค์พระบรมธาตุ และได้ทำการก่อสร้างพระธาตุองค์ใหญ่ครอบพระธาตุองค์เล็กไว้อีกทีหนึ่ง พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ที่มีความโดดเด่นแปลกตา เพราะว่าเขาจำลองแบบมาจากเจดีย์พุทธคยา อันเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่ประเทศอินเดีย รอบๆองค์พระธาตุทั้งสี่ด้าน จะมีการแกะสลักเป็นรูปพระประจำวันเกิด รวมถึงเรื่องราวของทศชาติชาดกด้วย ด้านล่างรอบพระธาตุจะเป็นพุทธสาวกในบวรพุทธศาสนา ส่วนฐานรองรับองค์พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ด้วยพญานาค ครุฑและยักษ์